อันนี้ CK2 นะครับ เครื่อง 4G 15 เกียร์ออโต้ อันนี้วัดรอบไม่ขึ้นนะ อันเนี้ยแก๊ส LPG บวกน้ำมัน ลูกค้าที่แจ้งไว้เกริ่นๆนะครับใช้น้ำมันไม่ได้นะครับ แต่ใช้แก๊สวิ่งได้ แต่รอบเดินเบาตอนเช้าหรือตอนเครื่องเย็นอะไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าระบบน้ำมันมีปัญหานะครับ จะสตาร์ทลำบากพวกรอบต่างๆเนี้ยนะครับ CK2 เครื่อง 4G 15 นะครับ เมื่อกี้ผมไปส่งลูกค้ามานะครับผม เดี๋ยวผมดูแลให้ เกียร์เกอร์อะไรเข้าครบทุกเกียร์นะครับผม ไฟ engine โชว์นะครับเบนซิน แต่เกจเขาขึ้นครึ่งนึงนะครับ เท่าที่ผมไปลองขับหนึ่งนะครับคันนี้เบรกแล้วจั๊กจี้เท้านะครับ แล้วก็มีอาการเสียงหอนคล้ายๆฝั่งขวาด้วยนะ เสียงหอน ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะครับ ช่วงล่างนี่มันไปลองขับดูเลี้ยวเละไอ้มันไม่แน่นไม่หนึบพวงมาลัยนะครับ เละๆตุ้มเป๊ะยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ใช่เหมือนกับรถที่มันดีที่ผมเคยทำให้ลูกค้าไปหลายๆคัน โอเค อันนี้ลองเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ จานเบรกลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนข้างนึง ผมบอกว่าถ้าเปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยนเป็นคู่ไปเลย เดี๋ยวของใหม่มันจะไม่ balance กันนะครับ คันนี้เวลาเบรกอ่ะมันมีจั๊กจี้เท้าหรือสู้เท้าด้วยนะครับ เปลี่ยนให้เปลี่ยนเป็นคู่ไปเลย เพราะลูกค้าเขาบอกว่าจานมันบางนะครับ จานมันบางคุณก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นคู่ มันจะได้ balance เวลาแตะเบรกอ่ะจะได้ไม่ต้องจั๊กจี้เท้านะครับ หลักการทำนะครับ ต้องทำให้มันจบ ไม่ใช่ว่าทำครึ่งๆกลางๆแล้วมันจะดีนะครับ อาการคันนี้สั่นสะท้านด้วยกระพือไม่ทั้งคันเลยนะครับพวงมาลัยนี่กระพือหมดเลย โอเค วัดรอบก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ CK2 นี่ผมก็ทำไปหลายคันแล้วนะ CK2 เนี่ย อาการเยอะแยะมากมาย ไปทำที่อื่นแล้วมันไม่ถูกใจมาให้ผมดูแลได้นะครับผม เครื่อง 4G 15 นะครับ เครื่อง 4G 15 CK2 นะครับ แก๊ส LPG 2 ระบบนะครับ น้ำมันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ขอเวลานิดนึงนะ ไม่ต้องรีบ เอามาจอดไว้เลยนะครับ ใครรีบน่าจะไม่ได้ดีนะครับผม เดี๋ยวดูแลให้นะครับ โอ้โหแม่งน้ำเติมแต่สนิมดูดิ ชอบนักเอาน้ำสนิมกันนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวก็หม้อน้ำตันนะครับ ความร้อนขึ้นเครื่องพังอีกนะครับ เนี่ยลูกค้าเคยทำเครื่องมาแล้ว เคยพูดเล่าให้ฟังว่าเคยทำเครื่องมาแล้ว อาจจะไม่ถูกใจอะทำเครื่องได้นะครับ แต่ไอ้พวกเดินเบาเนี้ยน้อยมากที่จะทำกันจบนะครับ เครื่องอะที่ไหนเขาก็ทำมาได้นะครับ ที่ไหนก็ทำได้นะครับ แต่ระบบต่างๆ ชุดสายไฟ เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ค่อยว่ากัน รอก่อนนะครับ ผมยังทำหลังคาไม่เสร็จเลย เห็นไหมนู่นน่ะ รอทำหลังคาอีก โอเค รอทำหลังคา ก็เลยยังไม่ได้ทำรถลูกค้าที่มาจอดรอนะครับ อันนี้ก็ต้องจอดรอก่อนนะใจเย็นๆ อันนี้ต้องมีอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์เนาะถึงได้ลงมือทำนะ อีก โอเค แค่นี้ก่อน